แกงส้ม เมนูที่ไร้ขีดจำกัด แกงส้มเจ้าของสมญานาม เมนูกระตุ้นความอยากในอดีตที่ผ่านมา ภูมิภาคอาเซียนของเรามีอากาศที่ร้อนมาก ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผู้คนเนี่ยไม่มีความอยากในการกินอาหารเลย แต่ก็ได้เจ้าแกงส้มที่มาช่วยกระตุ้นความอยากจนถึงปัจจุบัน แกงส้มเนี่ยถูกแบ่งจุดกำเนิดออกเป็น2ที่มา โดยที่มาแรกถูกระบุว่ามาจากภาคอีสาน เพราะคำว่าส้มในภาคอีสานแปลว่าเปรี้ยว เอกลักษณ์เด่นของแกงส้มนั่นก็คือความเปรี้ยวนั่นเอง ที่มาที่2ถูกระบุว่ามาจากภาคกลางนี่แหละ โดยนับเอาจากสี เพราะสีของแกงส้มในภาคกลางนั้นจะส้มเด่นเป็นสง่ามาก เรื่องของที่มาเนี่ยให้ท่านผู้กินไปคิดต่อเอง ขอไปต่อในเรื่องของความไร้ขีดจำกัดของวัตถุดิบเจ้าแกงส้มกัน
Okay.
ถ้าเป็นแกงส้มกัมพูชา จุดเด่นคือใช้เนื้อวัว ใส่มะเขือเทศเพื่อเพิ่มสีให้แดงขึ้น โดยไม่ใส่พริกแกง และตบด้วยใบกะเพราเอาความเปรี้ยวมาจากมะขาม แกงส้มฝั่งลาวไม่น้อยหน้า ใช้เครื่องแกงที่มีรสเปรี้ยว น้ำแกงค่อนข้างใส เลือกใส่ผักบุ้งและปลา ข้ามไปฝั่งแกงส้มอินโดนีเซีย ที่นั่นเรียกแกงส้มว่าซายูอาซัมคำว่าซายูแปลว่าผัก ส่วนคำว่าอาซัมนั้นแปลว่าเปรี้ยว เป็นแกงส้มผักรวม เน้นผักไม่เน้นเนื้อ ยกเว้นก็แค่กะปิที่เป็นส่วนผสม ขยับไปอีกหน่อยที่มาเลเซีย ที่มาเลเนี่ยเน้นเคี่ยวน้ำแกงให้เป็นสีแดงเข้ม จัดหนักความเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามและส้มแขก เลือกใช้ปลาเป็นอาวุธเที่ยวเพื่อนบ้าน พอหอมปากหอมคอ กลับมาสู่ไทยแลนด์แดนสยาม ยังอุตส่าห์แบ่งแกงส้มออกเป็น4ภาค แกงส้มภาคกลางจะมีรสเปรี้ยวและหวานเท่าๆกัน สีจะออกส้มจัดชัดเจน พาไปล่องใต้
จะพาน้องลองใต้ไปเที่ยวทะเล
กับแกงส้มภาคใต้ รสชาติจะออกเผ็ดเปรี้ยวเค็ม ไม่มีรสหวานตัดใดๆทั้งสิ้น หอมกลิ่นขี้มิ้นและกะปิ สีอมเหลืองจนเป็นที่มาของการเรียกว่าแกงเหลือง ข้ามไปภาคเหนือด้วยสายการบินนกแอร์ แกงส้มภาคเหนือจะคล้ายภาคกลางมากที่สุด แต่สีจะอ่อนกว่า รสชาติออกเปรี้ยวเค็ม นิยมใช้ปลาดุกในการทำ เพิ่มความหอมด้วยใบแมงลักหรือใบโหระพา กลับไปที่อีสานที่เขาร่ำลือว่าเป็นจุดกำเนิดของแกงส้ม จะมีรสเค็มและเปรี้ยวจากน้ำมะขาม หอมกลิ่นตะไคร้และใบมะกรูด ลักษณะน้ำแกงจะใสกว่าภาคกลางนิดหน่อย ทีเด็ดเนี่ยคือการเพิ่มน้ำปลาร้าลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความนัว ใครชอบภาคไหนเลือกได้เลยนะ ส่วนผมขอข้าวสวย1โถ เพราะทุกอย่างมีเรื่องราว